ท่านฤาษีทำแบบนี้สามรอบเลยน้องลง นางทั้งสองเริ่มสั่น เดี๋ยวเราจะไปถ่าย สวัสดี เราหญิงเพชรเองแล้ววันนี้เราจะมารับน้องบัวและน้องทิพย์ออกไปหาท่านฤาษีเพื่อจะไปรดน้ำมนต์เสียหน่อย และจะถือโอกาสนี้พานางทั้งสองออกไปเที่ยวด้วย แล้ววันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวเรามากับท่านพี่และน้องหลง
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาน้องทิพย์และน้องบัวเดินทางไปหาท่านฤาษีเลย ท่านพี่ท่านพี่จับมือน้องทิพย์และน้องบัว
ว่าอย่างไร
ไปหาท่านฤาษีเลยได้หรือไม่จะได้ไม่ต้องผ่านหมู่บ้าน
งั้นก็ดี
ท่านพี่ร้อนหรือเจ้าคะ
ข้าลำเลยสิ
ดูท่านพี่เราแทบจะไม่เห็นหน้าเลย
แดดอย่างนี้
แต่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาสักเท่าใด เดี๋ยวเราจะเดินทางไปฝั่งนู้นกันเลยดีกว่า แต่วันนี้ เราว่า เราไม่รู้ว่าท่านพ่อของเขาจะอยู่หรือไม่หาก อยู่เราจะขออนุญาต แต่ถ้าหากไม่อยู่ เราก็ เราก็จะต้องคงเสียมารยาทพาทั้งสองไปเลย เพราะวันนี้เป็นเพียงแค่วันเดียวที่นางทั้งสองจะเดินทะลุออกไปได้ หากเป็นการไม่เสียเวลาเราไปกัน
น้องเจ้าว่าพวกนางอยู่ไหม
อยู่เจ้าค่ะ
อืม งั้น
ทำไมเหรือเจ้าค่ะท่านพี่
เอาใช่ทำเฉย
อ๋อ น้องหลงเคยมาที่นี่กี่คราแล้วหรือ
เคยมาอยู่สองครั้งกับพี่แฟรงค์แต่ไม่เคยเจอ หญิงสาวที่เขาบอกกันเลย
จริงหรือ
จริงฮะ
เรานึกว่า เราขออภัยเรานึกว่าน้องหลงเคยเจอ
ยังไม่เคยเจอเนี่ยครั้งแรกที่จะได้เจอไม่รู้ว่าอยู่เปล่า
อย่าไปหลงสาวเชียว
เออโอเคครับ ผมไม่ลงนะ วิ่งมันเขาอยู่อ่ะ มันเขาอยู่ด้วย
ข้าอยู่ข้างหลังแล้ว เหมือนข้าอยู่คนเดียวเลย ไม่สิ ข้าต้องดูใกล้กว่านี้
เป็นไงท่านชาย อุ้ยอยู่ด้วย ตื่นเต้นอ่ะ
สวัสดี
สวัสดีจ้ะ
เราขอเข้าไปนั่งเลย
เจ้าสบายดีหรือไม่
จ้า
ท่านชาย
น้องหลงน้องหลงเรารบกวนน้องหลงถือกล้องให้เรานะ
โอเคครับ
ท่านพ่อไม่อยู่หรือ
ใช่จ้ะท่านพ่อไม่อยู่
อืม
ก็นี่ครับตั้งกล้อง
ไปแห่งใดหรือ
ท่านพ่อออกไปทำธุระข้างนอก
พวกเจ้าทั้งสองสบายดีหรือไม่
จ้ะ
สบายดีจ้ะ
อืม
วันนี้เราจะพาเจ้าทั้งสองออกไปด้านนอก มิต้องห่วง เราได้ทำสัญญากับพ่อเจ้าไว้แล้ว มิต้องห่วงว่าท่านจะเป็นห่วง ออกไปหาท่านฤาษีไปรดน้ำมนต์เสียหน่อย
อืม
และเราจะกลับมาส่ง
ได้จ้ะ
เดี๋ยวเราจะขอไปตรงบ่อน้ำตรงนั้นได้หรือไม่ บ่อน้ำตรงนั้นเจ้าเรียกว่าบ่อน้ำ อันใดหรือ
ส่วนนั้นนั้น ส่วนนั้นนั้นก็เป็นส่วนน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่พวกข้ากินทุกวันทุกวันที่ท่าน
ต้องกินทุกวันเลยหรือ
ใช่จ้ะ ที่ท่านพ่อให้พวกข้าดื่ม
อืม เดี๋ยวเราจะขอไปล้างไม้ล้างมือตรงนั้นแลน้องบัวและน้องทิพย์คุยกับท่านพี่เราก่อน
ได้จ้ะ
น้องหลงน้องหลงอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวเรามา
โอเคครับ
ทำไมวันนี้ท่านพี่ถึงปิด หน้าล่ะ
ข้าแล้วสิ เจ้าทำใจไม่ได้ ข้าพวกเจ้าปิดหน้าข้าไม่พูดอะไรเลย
ขอโทษจ้ะ แล้วท่านพี่สบายดีหรือไม่
ข้างั้นเลย วันนี้ข้าจะพาพวกเจ้าทั้งสอง ไปหาท่านฤาษี
ที่ไหนล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวพวกเจ้าก็รู้เองแหละ ที่ไหน ข้าจะแนะนำมันสักหน่อย เจ้าไม่ต้องกลัว เพราะถ้าพอเจ้าจะว่าอย่างไร เพราะถ้าน้องข้ารับปากไว้แล้ว เจ้าปลอดภัยแน่นอน
จ้ะ คุณทิพย์ไม่คุยอะไรกับท่านพี่หน่อยเหรอ
ข้าคิดว่าหนังที่คนคืนแหละ
น้ำตรงนั้นเย็นเสียจริงน้องหลงลองไปดีหรือไม่ ไม่ไปหรือ
ขอเนี้ยดูกล้องเนี่ยครับ
มันคือนั่นที่แรงกันนะน้อง
เป็น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของบ้านน้องบัวและน้องทิพย์
อืม
น้ำเย็นมากเลยท่านพี่ ประหลาดยิ่งนักมีน้ำผุดขึ้นมา
งั้นข้าขอไปเช็คดูหน่อย
ได้เจ้าค่ะท่านพี่ไปเลย เดี๋ยวอีกสักประเดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้ว และน้องบัวน้องทิพย์ พร้อมหรือไม่
พร้อมจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรารอท่านพี่สักประเดี๋ยว
อืมเย็น
กินได้นะท่านพี่
ท่านพี่ข้าร้อน ใส่ ผ้าคลุมมา และแต่การเดินทางไป น้องบัวและน้องทิพย์จับมือท่านพี่และหลับตา
จับมือท่านพี่แล้วหลับตา
ใช่ไม่ต้องทำสิ่งใดและอย่าปล่อยมือกัน จนกว่าท่านพี่ จะบอกว่าให้ลืมตาได้หรือไม่
ได้จ้ะ
เดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาสักเท่าใด เราจะเดินทางออกกันเลย และเราจะไปเจอกันอีกที
น้องข้าจะทำอย่างไร
ณ
ข้าเป็นคนที่ไม่ไป
ที่ท่านฤาษีบำเพ็ญ
ก็ท่านพี่น่ากลัว
เพียรอยู่น้องหลงไปกับเราหรือไม่
ข้าก็ต้อง
อืมเดี๋ยวดูก่อนนะ
ได้ได้ได้หาก
ยังไงหรือ ข้าเอาลงมา
อ๋อ แต่น้องหลง
ขนาดนี้
เราเราต้องขออภัยน้องหลงไปเป็นเพื่อนเราหน่อยเถิด
โอเคได้
น้องวินมิอยู่ น้องวินลงไปสอบด้านล่าง
โอเค
เราขออภัยจริงๆ ไปเราไปกันเถิดน้องหลง
ไปครับผม
ท่านพี่เดินนำไปเถิดเจ้าค่ะ
พระเจ้าทั้งสองตามข้ามาเถิด
ไปเราไปกันเถิด เราได้บอกกับท่านฤาษีไว้แล้วจะได้ไม่ต้อง รอนาน และนี่เรานำรองเท้ามาให้นางทั้งสองด้วย เวลาเดินทางจะได้ไม่เจ็บ เจ็บเท้า เราได้ยินเหมือนมีผู้คนเลย
อืมข้าก็ได้ยินนั่นแหละน้อง
แต่น้องไม่เห็น
มันอยู่ทางการแบบนี้หรอก
ได้เจ้าค่ะ
อามา ข้าขอมือพระเจ้าหน่อย พระเจ้าจะไปละ แล้วพระเจ้าหลับตามข้า
ท่านพี่ไปก่อนเลยนะเจ้าคะเดี๋ยวน้องจะไปอีกทางหนึ่ง ท่านพี่พาพวกนางไป หาท่านฤาษีได้เลยเจ้าค่ะ
พระเจ้าหลับตา จับมือข้าไว้
และเราก็ได้เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว ท่านพี่และน้องบัวน้องทิพย์ มาถึงที่นี่นานหรือยังท่านพี่
ข้าจะพาท่านน้อง
สักพักแล้วหรือเจ้าคะ
อืม
น้องเดินทางมาเหนื่อยมาก เดินมากับน้องหลง
ให้หน่อยยังไง
น้องเดินมาเจ้าค่ะ
อืม
และท่านพี่มาอย่างไรเจ้าคะ
ข้าหรือ ข้าว่ามา
วาร์ปมา หายตัว
อืม
อ๋อ งั้นเดี๋ยวน้องบัวน้องทิพย์ ล้างไม้ล้างมือล้างหน้ากันก่อนเถิดเดี๋ยวเราขอนั่ง พักสักประเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อเลย น้องทั้งสองเหนื่อยหรือไม่
ไม่ไม่จ้ะ
เชิญเชิญเชิญตามสบายเถิด ท่านพี่ท่านพี่มายืนตรงนี้เถิดไม่ต้องเฝ้านางหรอกนางไม่หายไปไหนหรอกเจ้าค่ะ
อืมอะไรของเจ้าเนี่ย
เย็นสบายดีหรือไม่
เย็นสบายดีจ้ะ
แลเคยออกมาข้างนอกในป่าอย่างนี้หรือไม่น้องบัวน้องทิพย์
ไม่เคยหรอกจ้ะ
ไม่ค่อยหรือ บ้านเก่าของเราอยู่แถวนี้ แต่จะต้องเดินไปข้างในลึกเสียหน่อย หากมีโอกาส จะให้ท่านพี่พาเข้าไปเที่ยว
จ้ะ
งั้นเราค่อยๆเดินทางไปกันเถิดปะ ท่านพี่เดินนำเลยเจ้าค่ะ
พระเจ้าทั้งสองเถิดนำข้าหลังเข้ามา
ร้อนเสียจริง
พระเจ้าในโรงงาน
น้องหลงเดินดีๆนะ
ใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมเจ้าคะท่านพี่
เจ้ากำลังยังไงท่านน้อง
ท่านฤาษีอยู่จริงๆด้วยน้องหลง
ใช่
ไม่ใช่หมอ
อุ้ย ถ้ารู้สึกไหมพอเราเดินทางมาถึงในฝนฟ้าอากาศมันเปลี่ยนแล้ว
ผมก็ลงเร็ว
น้องหลงเรารบกวนถือกล้องให้เราหน่อยเราจะไปกราบท่านฤาษี
แต่ที่ยายเนี่ยจุดเต้นี่วะ
สวัสดีครับ
กราบท่านฤาษี
ท่านฤาษี
วันนี้ วันนี้หลานพาทั้งสองมาทำพิธีตามที่ท่านฤาษีแนะนำแล้วนะเจ้าค่ะ จักรบกวนท่านฤาษีช่วย เสกน้ำมนต์และ ผูกข้อมือให้นางหน่อยได้ไหมเจ้าคะ น้องหลงแปลให้เราหน่อย
เดี๋ยวเออเอาที่แกให้จื้อจื้อข้อจื้อจื้อนี่มั้ง ที่ก็ได้ฮะ
เดี๋ยวเรารีบทำพิธีกันเถิด พอเรามาถึงอยู่ๆฝนตกขึ้นมาทันทีฟ้า
เดี๋ยวทุกคน
ฟ้าครึ้มมากๆเลย
เดี๋ยวท่านฤาษีจะขอเดินทาง
เดี๋ยวเรา จักนั่งตรงนี้ น้องหลงดูให้เราหน่อยนะ จับไปให้เรา น้องบัว น้องทิพย์มาตรงนี้เถิด
我怎么说？
นั่งตรงนี้
เฮ้ยไม่ละ
你呀，就对路对对对，
น้องทิพย์นั่งตรงนี้
对对对，啊对不？
นั่งนั่งได้หรือไม่ นั่งลงเถิดนั่งลงเถิดเดี๋ยวท่านฤาษีจะมานั่งตรงนี้อยู่ตรงนี้
อุลปาคิเตอร์
ท่านพี่นั่งลงเถิด
นี่ว่า
มาสิละหมอ
น้องบัวน้องทิพย์พนมมือเถิด พอเรามาถึงใช่หรือไม่ ฝนฟ้าครึ้ม และฝนตกลงมา เหมือนกับพ่อเขาพยายามจะขัดขวางมิให้นางทั้งสองทำพิธีกับท่านฤาษีสำเร็จ
ใช่คือ
แต่
ฝนฟ้ามืดครึ้มอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเรา ขอเงียบสักประเดี๋ยวเพื่อจะให้ท่านฤาษีได้ทำพิธีต่อ น้องบัวน้องทิพย์ก้มเถิด
ท่านน้องไม่มาด้วยหรือ
น้องไม่น้องไม่เป็นไรเจ้าค่ะ น้องมาหาท่านฤาษีหลายรอบแล้ว ท่านฤาษีน่าจะ เป่าสิ่งชั่วร้าย
ใช่ แล้วก็จะมีการมัดข้อมือด้วย
ใช่ใช่เรา เพื่อจะมิให้โดนมนต์ดำอีก
อืม อืม
ท่านฤาษีทำแบบนี้สามรอบเลยน้องลง
ใช่
น้องลงน้องลงเห็นไหม นางทั้งสองเริ่มสั่น
เหมือนเขาจะร้องไห้เลย
ใส่สีหรือใช่หรือไม่ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายใกล้ๆ ใช่ดูสิแดดออกเฉย ตรง
อืม อืมคือ ไม่ค่อยเลย
ช่วยจื้อ
เจ้ายื่นมือตรงนี้เถิด
โอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ยข้าร้อนอ๋อ อ๋อข้าร้อน โอ้ยข้าร้อนอ๋อ โอ้ย โอ้ยข้าร้อน
เจ้าทำไมเถิด แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
จื้อ
ท่านฤาษีได้ผูกให้นาง
เจ้ายื่นมือตรงนี้เถิด เจ้าไม่ต้องกลัว
อุ้ยข้าร้อนอุ้ยร้อนร้อนร้อนข้าร้อนอุ้ยข้าร้อนอุ้ย ร้อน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 
อืม เจ้ามือมาเถิด ฉันก็จะผมมือเจ้า
อืม ซื้อขี้ยาหมอบาเลชิโนดอจ้าเซนี
อืมเขาบอกว่าหญิงสองคนนี้ต้องไปนั่งสมาธิกับ
เซนีเซราวอ
ท่านพี่เนี่ยสามวัน
เซรา
ท่านฤาษีได้สะกดมนต์ดำในตัว นางทั้งสองแล้วใช่หรือไม่
ใช่
เซนี
ดีแล้ว
ท่านฤาษี พวกเราสองคนต้องมาถึงที่ข้างั้นหรือ อืม
ดีหิน
แล้วใครพามา ท่านน้อง
เจ้าค่ะ
เจ้าพานางสองคนนี้มาฆ่าฉันหรือไม่
ใช่เจ้าค่ะท่านพี่เดี๋ยวน้องจะให้นางไปนั่งสมาธิแลน้องจะ ไปช่วยด้วย
อืม
มิต้องห่วงท่านพี่น้องจะไปนั่งด้วยเจ้าค่ะ
ยืมมือให้นะกว่าซื้อชีบาวอ ฮิวดาชิโน
เรื่องไรท่านฤาษีข้าฟังไม่ออก
เขาบอกว่าต้องให้สมาธินิ่งที่สุดแล้ว
อืม
เซนา
และตอนนี้ท่านฤาษีได้สะกดมนต์ดำในตัวนางแล้วเจ้าค่ะท่านพี่
งั้นก็ดีแล้ว พวกนั้นจะได้กลับมาเป็นปกติสักที
ใช่เจ้าค่ะ หลังจากทำพิธีเสร็จท่านพี่ดูสิเจ้าค่ะ แดดออกน้องหลงดูสิแดด
ใช่
มาแบบ
เออตุปซา
อืม
ตาคียาดิบ้าปะครับ
เออเดี๋ยวอาป้านี่เจ๊เป็นโยวีได้มั้ง เขาบอกว่าท่านหญิงสองคนนี้เขาเป็นไร ผมบอกว่าพ่อเขาเนี่ยคล้ายๆเป็นคนเล่นของ
อืมอืม ซื้อนี่เลชิโนเซนาวะ
อืม
ซื้อบ้ามามามาวะ
อืม
บกูบา那这个哈马耶，นี่ก็
นะฮุย เขาบอก
เราได้มามาตักเลยถือจ้าเลย
ใครจะพาพวกเขาไปนั่งสมาธิอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลานพาไปเองเจ้าค่ะ นี่คือสองสาวที่หลานเล่าให้ฟังที่มาถามท่านฤาษีว่านางใช่ลูกแท้ๆไหม ที่ท่านฤาษีบอกว่าไม่ใช่ลูกแท้ๆคือนางสองคนนี่แหละเจ้าค่ะ
แต่ขี้เรือเวลามอ
อืม
ดีดาตมีอพูตื้อๆมัน
อยู่กว่านี่ตาเวอาเย
อืม
ดิโซ เอเจเจซีบะ
อืม
ก็ก็ป้าไม่ ก็ก็ด้านนี้มี
ต้องเดินทางไปวันนี้เลยใช่หรือไม่น้องหลง
ใช่ครับ
น้องบัวและน้องทิพย์จะต้องเดินทางไปวันนี้เลย
เพื่อไปนั่งสมาธิกับท่านชายครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะไปนั่งด้วยและน้องหลงนำโทรศัพท์กลับบ้านให้เราหน่อยเดี๋ยวเรา
ใช่ครับ
อีกสามวันเราจะตามออกไป
โอเคได้ครับ
ในเสื้อมีทีเลยอ่ะ
งั้น
ฮะ ในเสื้อมีวิธีนี้ เลี้ยวนี่นี่ บ่มีบ่ที่บอกว่าที่หนูจะมีเหรอ
เขาบอกว่าสามวันนี้กินน้ำกินข้าวไม่ได้เลยนะ
นางจะทนได้หรือ
ไม่รู้เหมือนกัน
อาซื้อไม่ตู้ไปนี่อาซื้อจะหามาบ่า
ถ้าถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ไม่มีวันหาย
อด
เสียแกจะไปงอก่อ
อดทนหน่อยน้องบัวน้องทิพย์
เสียจะไปแกไปไปงอก่อ อืม
ว่าไงครับท่านฤาษี
มือจ้าที่กว่าบ่
เออ
ข้าแล้วหรือท่านฤาษี
ท่านชายเขาบอกว่าดูแล ท่านสาวสองคนนี้ให้ดีนะ
ท่านฤาษีไม่ต้องห่วงข้าดูแลอย่างดีเลย
อืม
โปรดวางไว้ใจข้าเถิด
ดี
งั้นงั้นวันนี้
ดีนะ
หลานและ นางและท่านพี่ขอมิรบกวนท่านฤาษีแล้วนะเจ้าคะ ขอขอบคุณท่านฤาษีมากที่ช่วยทำพิธีให้นางทั้งสอง งั้นพวกข้าลา น้องหลงจับให้เราหน่อยเราจะไปลาท่านฤาษี
โอเค
งั้น ข้าขอลาท่านฤาษี
อืม
ลาเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางไป ที่นั่ง ที่นั่งสมาธิกันเลย ไป